เรามาที่นี่นะครับ เราซื้ออาหารทะเลเสร็จแล้วเขาก็จะทำการ ต้มนึ่งตุ๋นย่างอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เหมือนกับเป็นร้านอาหารนะครับ แต่เราจะเอาเสื่อเอาสาดมาปูนั่งรับประทานกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราสั่งแล้วเรามานั่งรอเลยนะครับ ที่สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้เราก็พามาเที่ยวที่ชุมชน การประมงนาเกลือนะครับ ตอนแรกผมว่าจะพาไปเที่ยวสะพานตรงนู้นนะครับ ข้างหลังริบๆนะครับ แต่เมื่อมามามาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เลยเจอเนี่ย ที่เขาทำแทนสะพานตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ที่ทำการประมงต้นแบบนาเกลือ ศูนย์เรียนรู้และเครือข่ายประมงนะครับถ้าพี่น้องมาที่ตลาดนาเกลือนะครับ ก็เดินเลยมาหน่อยนึงก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ทาง ประมงด้านทะเลนะครับ
ครับเราเปิดทำการทุกวันตอนนี้แต่ตอนนี้ช่วงโควิดก็เลยไม่ได้เลี้ยงอะไรไว้เลย
โควิดกระทบหมดเลยนะพี่เนาะ
อ่าครับผมเพราะ
<laughs>
เราไม่อยาก ให้เข้ามาเยอะไง
อ๋อ ช่วงโควิดก็ทยอยกันเข้ามานะครับ พี่เขา มีศูนย์เรียนรู้นะครับ
อืมมี
อนุรักษ์ ประมงพื้นบ้านทางทะเลนะครับ
มีปูไข่ อ่าอนุบาลปูไข่นอกกระดอง
อ๋อ
เพื่อ เพาะเป็นตัวอ่อนแล้วก็ปล่อยคืนธรรมชาติ
เราจับได้เราก็เอาแต่ตัวโตมันนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวเล็กก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ครับ
นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับพี่
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เห็นลับๆนู้นนะครับท่าเรือแหลมฉบังนะครับ แต่ผมก็พามาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองเดินไปดูครับ มาตอนเย็นก็บรรยากาศก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ด้านการประมงพื้นบ้านตรงที่ผ่านมานะครับเขาว่าให้เดินลงมาเที่ยวได้นะครับ ช่วงโควิดมันก็ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ มันก็เป็นบรรยากาศที่ ธรรมชาติมากเลยนะครับ เดินลงมาเที่ยวได้นะครับ ที่จริงผมว่าจะไป พาไปสะพานตรงนู้นนะครับ แต่วันนี้คงคงไม่ถึงแน่ๆแล้วครับ เพราะว่ามืดแล้วครับ เดี๋ยวเรา พาชมตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับ แต่จะโครงเคงตรงสะพานนี้หน่อยครับ สะพานนี้เหมือนเหมือนมีชีวิตเลยนะครับ เด้งดึง <laughs> เด้งดึง แต่ยังไงตรงนี้ก็ได้บรรยากาศเหมือนเดิมครับ เผลอๆสะพานตรงนี้อาจจะ ได้ฟิลกว่าสะพานตรงนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสะพาน เหมือนมีชีวิตนะครับดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิก เดินมาสุดสะพานแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเห็นริบๆนะครับเป็นปราสาทสัจธรรมนะครับ ที่เห็นเป็นแผงเรียงเรียงกันอยู่นู่นนะครับคือ ที่เขาจับปูมาได้นะครับจับอาหารจับปลาทะเลหรือสัตว์ทะเลมาได้ที่ตัวเล็กที่จะอนุบาลไปไปไว้ที่ผมพูดมาแล้วนะครับ จะไปปล่อยตรงนู้นนะครับปล่อยแถวนี้เลยนะครับ สุดปลายสะพานเรามองกลับเข้าไปด้านในนะครับ ก็ เป็นชุมชนด้านการประมงพื้นบ้านทางทะเลนะครับ มีเวลาก็แวะมาเที่ยวได้นะครับดูตัวสะพานครับ เหมือนมันกำลังดิ้นอะไรสักอย่างนะครับเหมือนปลาหมึกดิ้นนะผมว่านะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ ทำมาหารับประทานของพี่น้อง ประมงพื้นบ้านพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับผมจะพาไปสะพานตรงนู้นนะครับส่วนมากแล้ว พี่น้องที่มาตลาดนาเกลือนะครับส่วนมากแล้วจะมาซื้อของทะเล กลับบ้านนะครับกลับบ้านเสร็จแล้วก็กลับไปเลยครับไม่มีโอกาสได้เดินลงมาเที่ยวตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามีเวลานะครับก็ซื้อของเสร็จเขาก็มีที่จอดรถอะไรเรียบร้อยให้เสร็จแล้วถ้ามีเวลาเราก็เดินลงมานะครับเดินลงมาชม บรรยากาศตรงนี้นะครับชิลๆมากเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายดีนะครับถ้าเรามาที่นี่นะครับเราซื้ออาหารทะเลเสร็จแล้วเขาก็จะทำการ ต้มนึ่งตุ๋นย่างอะไรให้เรียบร้อยนะครับเหมือนกับเป็นร้านอาหารนะครับ แต่เราจะเอาเสื่อเอาสาดมาปูนั่งรับประทานกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราสั่งแล้วเรามานั่งรอเลยนะครับที่สวนสาธารณะนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบที่สะพาน หมึกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาส พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เราก็จะจะไปสะพานตรงนู้นนะครับก็ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่องประครอง UT ปั่นขี่เที่ยวแถวบ้าน ขอบคุณครับ